เป็นคริสเตียนควรอ่านวรรณกรรมคริสเตียนหรือไม่หรือควรอ่านแค่พระคัมภีร์อย่างเดียวก็พอในสุภาษิตที่เราเรียนกันก็บอกว่าสงครามชนะได้โดยมีที่ปรึกษามากจงทำสงครามโดยการนำที่ฉลาดดังนั้นในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยการที่มีคนให้คำปรึกษาเยอะก็เป็นประโยชน์เราอ่านพระคัมภีร์ก็เป็นประโยชน์อย่างมากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสอนเราแต่ว่าคนที่เย่อหยิ่งยโสเนี่ยเขาจะไม่ฟังคนอื่นเขาเอาพระวิญญาณสอนเขาเท่านั้นแต่ว่าเขาปิดช่องทางว่าพระวิญญาณไม่สามารถบอกกับคนอื่นมาสอนเขาได้เขาก็เลยไม่ฟังคนอื่นดังนั้นอาจจะเป็นท่าทีที่ไม่ถูกต้องสำหรับคนที่ไม่ฟังคนอื่นจะฟังแต่พระเจ้าเท่านั้นเพราะว่าพระเจ้าก็สามารถบอกผ่านคนอื่นๆได้ด้วยจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นดังนั้นการอ่านหนังสือวรรณกรรมคริสเตียนของคริสเตียนคนอื่นๆเนี่ยย่อมเปิดโลกทัศน์เปิดมุมมองของเราต่อเหตุการณ์ต่อสถานการณ์ต่อข้อความในพระคำของพระเจ้าได้มากขึ้นจึงเป็นประโยชน์มากครับในการอ่านหนังสือวรรณกรรมคริสเตียนแต่สมัยนี้ถ้าไม่ชอบอ่านก็ไปฟังคลิปต่างๆเอาก็ได้ครับแต่ก็เลือกดีๆแล้วกันนะครับค่อยๆเลือกให้มันเหมาะสมบางคลิปฟังแล้วอาจจะความเชื่อผิดเพี้ยนไปได้